ตีนเจ้าของ สระก็ไม่ออกครับแช่น้ำก็ไม่ออกครับ เดี๋ยว เอาแบบปมๆนี้ออกก่อนแล้วจะไปแช่น้ำนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นก้อนเหมือนหินเลยนะครับทุกคน
มันมันเห็นตีนเจ้าของอยู่บ่ มันมันเห็น
มันเป็นก้อนแบบแข็งเหมือนหินเลยนะนี่
คันหัวเดะ
หลายคนบอกว่านี่เป็นอุทาหรณ์และเป็นบทเรียนสำหรับผู้หญิงที่ขี้เกียจหวีผมนะครับผู้ชมครับคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยในโลกโซเชียลเขาแชร์กันครับเอ็นดูครับแล้วก็เอาใจช่วยช่างทำผมร้านนี้ครับที่ชื่อว่าร้านอุทิศหรือว่าช่างอุทิศนะครับคือเขาเป็นช่างแต่งหน้าด้วยแล้วก็เปิดร้านทำผมซาลอนด้วยคือเจอลูกค้าเคสนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเกาหัวปวดหัวเลยครับเพราะผมเธอเนี่ยมาเป็นกระจุกกระจุกครับก็คือพูดภาษาชาวบ้านคือเป็นสังกะตังอ่ะคุณผู้ชมเหตุผลก็คือการไม่หวีผมครับสระผมแล้วไม่ชอบหวีผมผมก็เลยจับตัวกันเป็นก้อนครับหลายคนบอกเห็นแล้วเวียนหัวแทนเลยแล้วก็หลายคนบอกคลิปนี้เนี่ยตัดมาจากไลฟ์สดของทางช่างนะช่างเขาไลฟ์สดในตอนที่เขาทำผมให้ลูกค้าคนนี้ บางคนบอกดูหลายชั่วโมงเลยอยากจะรู้ว่าทำได้ไหมสุดท้ายนะครับผู้ชมครับคือผมมันแบบอาการมันเคสนี้มันหนักอ่ะมันจับกันเป็นก้อนคือต้องค่อยๆเอาหวีแซะแซะแซะออกลองไปดูคลิปครับ
เจอเคสนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับ จะออกยังไงครับนี่ ลูกค้าสระผมมาแล้วก็เป็นแบบนี้
เรา
เป็นก้อนเลยครับ
รถเป็นงาอะไรไป
ง่ายหนักกันด้วยลูกอ่ะ โอ้ยข่อยกับเบิดปัญญาคือกันเลยนี่เด้อ งานจะสิซอยเอาออกดอก
ออกบ่ได้ก็ตัดออกตอนตัว
มันตัดบ่ได้แบบนี้พุ่น พุ่นเบิ่งแน่มันมันมันก้อนหน่อยๆได้ก้อนบักใหญ่นึงพุ่นเบิ่งแน่เบิดหัวเนาะ
ก้อนบักใหญ่
โอ้ย
นี่ครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญคือพอทราบราคานะครับบอกว่าช่างคนนี้เนี่ยคิดราคาให้กับ ลูกค้าท่านนี้แค่แปดร้อยบาทเองชาวเน็ตมาคอมเมนต์บอกว่าดูไลฟ์สดจำได้ว่าคิดราคาแค่แปดร้อยหลายคนบอกโอ้โหถูกมากนะแปดร้อยถ้ามาแบบสภาพนี้เนี่ยนี่ครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงผมเป็นผู้ชายผมอาจจะไม่เคยยาวพอแต่ถ้าคอมเมนต์ชาวเน็ตก็บอกว่าถ้าไม่หวีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็หลายคนบอกโอ้โหช่างสู้ชีวิตมากครับ